เรื่องนี้รู้สึกว่าคอมเมนต์แนวๆถกเถียงกันก็จะไม่ค่อยโผล่มาเลยนะครับ เพราะก็อาจจะพูดไม่ออกหรือไม่อะไรอย่างไร มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นแหละที่ให้เพื่อนบ้านเข้ามารักษาในโรงพยาบาลได้อย่างสบายๆ เรื่องนี้เริ่มมาจากความเห็นในโลกออนไลน์ครับ ทางฝั่งชาวกัมพูชาเขาบอกว่า โรงพยาบาลของไทย แม้แต่ทุกวันนี้นะ โรงพยาบาลก็ไม่ได้ปฏิเสธคนกัมพูชาหรอก แต่ว่าปัญหาระหว่างประเทศเนี่ยกำลังจะสร้างกำแพง ระหว่างการเจอหมอกับคนไข้ และคนไข้กับหมอเนี่ยก็จะเจอกันยากขึ้น ชาวกัมพูชาหลายแสนคน จากที่เคยมีความหวังในการเข้าไปรักษาพยาบาลอาการเล็กๆน้อยๆก็ไปกัน หรือว่าอาการฉุกเฉินทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่บ้าง แต่ถ้าว่ามันกำลังจะค่อยๆทำให้เข้าถึงได้ยากมากยิ่งขึ้น จากการที่ประตูบานเดิมมันไม่ได้เปิดเอาไว้อยู่ตลอด เรื่องนี้นะครับก็ทำให้มีความคิดเห็นของคนอื่นๆนะก็เข้ามาตอบกลับด้วยเช่นกันนะครับ อย่างอีกความเห็นหนึ่งที่เข้ามาพูดถึงครับบอกว่า ตอนนี้นะมันไม่ควรจะเป็นเรื่องของบ้านเมืองที่มีปัญหาพิพาทนั่นนี่กัน แต่ถ้าเป็นในมุมของโรงพยาบาลมันคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนทั่วไปคนธรรมดาทั่วไปจริงๆ การรักษามันรอไม่ได้หรอก คือถ้าป่วยแล้วก็รอตรวจเอกสารรออนุมัติเข้าได้เข้าได้บ้างไม่ได้บ้างแบบเนี้ย ผมอยากให้เรากับไทยกลับมาคุยกัน คืออย่างน้อยๆก็จะมีข้อตกลงเฉพาะบางเรื่องไปก็จะดีมากๆเลย ยิ่งกับคนที่มีอาการเจ็บป่วยหรือมีโรคประจำตัวที่จากเดิมไปที่เมืองไทยได้สะดวกสบาย ก็อยากให้คุยเรื่องนี้กันด้วยดี เพราะบางทีการรักษามันไม่เลือกเวลาด้วย ขณะที่ความเห็นของเพื่อนบ้านอีกคนครับเขาบอกว่าผมเคยทำงานทางฝั่งไทยและรู้ดีว่าหมอไทยเนี่ยไม่เคยเลือกปฏิบัติเลย คือเขาแทบจะไม่เลือกปฏิบัติเลย หมอทางฝั่งไทยช่วยหมดไม่ถามด้วยซ้ำนะว่าคุณมาจากไหน คือเขาก็มองว่าคุณเป็นคนไข้คนหนึ่งของเขา คือความรู้สึกแบบนั้นเลยจริงๆ แต่ที่เจ็บใจก็คือณปัจจุบัน คนธรรมดาทั่วๆไปแหละต้องเริ่มจะห่างจากคนที่เคยช่วยเขาไว้ อย่างบางคนไปตามนัดหมอทุกกี่เดือนอะไรก็ว่ากันไป คือพอตามนัดมันอยู่ในช่วงเวลานี้ ก็จะทำให้ชีวิตเรียกว่ายากลำบากมากยิ่งขึ้น มันเหมือนกับเราต้องจากหมอที่เคยไว้ใจที่สุดเลย คนที่ไม่เคยเจอสถานการณ์นี้ พวกเขาจะนึกภาพกันไม่ออกเลยทีเดียว เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มีความสามารถที่จะไปถึงเขาได้อย่างสะดวกอีกแล้ว ผมว่าทั้งสองประเทศควรแยกเรื่องสุขภาพออกจากเรื่องเหล่านี้ไปเลย อันนี้ก็พูดคล้ายๆคอมเมนต์ก่อนหน้านะครับว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยอยากให้มองเรื่องนี้แยกออกไป อย่าเอามารวมกันเลยดีกว่า โดยอีกความเห็นนะครับที่เข้ามาตอบกลับนะครับ คนนี้ก็บอกว่าเท่าที่ผมติดตามข่าวพบว่าทางฝั่งไทยก็เปิดให้กับสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่นะ หรือว่าความช่วยเหลือในเรื่องของมนุษยชนอะไรพวกนี้ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ไทยก็ยังคงเปิดอยู่ แต่ถ้าคนที่อาการไม่หนักเนี่ยผมคิดว่าน่าห่วงนะ ก็รักษาที่บ้านเราไปก่อนละกัน คือคนนี้ก็พูดในมุมที่ว่าก็ต้องปรับตัวแล้วแหละจะเอาความเคยชินแบบเดิมไม่ได้จากแต่ก่อนครอบครัวของคุณชอบข้ามไปที่ทางฝั่งไทยไปหาหมอที่ทางฝั่งไทยใช่ไหมแต่ช่วงนี้มันก็ต้องปรับตัวสักหน่อยไงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาคือถ้ายังไม่ได้อาการหนักจริงๆผมไม่คิดว่าคนไข้ทุกคนจะอาการหนักหรอกนะคือถ้าไม่ได้หนักจริงๆเนี่ยปรับตัวได้ก็ปรับตัวไปก่อนช่วงนี้ ขณะที่ความเห็นเพื่อนบ้านอีกคนครับบอกว่าระบบสาธารณสุขคือสิ่งที่สะท้อนความเป็นประเทศพัฒนาแล้วโอ้โหเขาพูดถึงในมุมนี้ครับและไทยทำได้ดีจนเราต้องไปพึ่งเขาอยู่ตลอดมันก็เริ่มจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นก็ตอนที่มันเริ่มจะเดินทางไปไม่ได้นี่แหละ พอขาดไปก็เริ่มจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นว่าไทยให้เราพึ่งได้มากแค่ไหนแต่อีกมุมนึงผมก็รู้สึกว่าเมื่อพึ่งมากเกินไปพอเป็นแบบนี้ก็ทำให้เราตกอยู่ในจุดที่ไม่มีอะไรไปต่อรองกับเขา คือผมไม่ได้โทษทางฝั่งไทยนะในเรื่องนี้ผมโทษเราซะด้วยซ้ำนะที่ไม่ได้ลงทุนระบบสาธารณสุขให้มันดีพอดีพอจนแบบว่าไม่ต้องไปพึ่งพาเขาแล้วก็ไปมีปัญหากับเขาได้มันควรจะเป็นแบบนั้นถึงจะถูกต้อง ความเห็นถัดมาที่เข้ามาตอบกลับครับบอกว่า ถ้าเราพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ของไทยฉันคิดว่าโรงพยาบาลรัฐของไทยเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุดของเขาแล้วนะ คือถ้าไทยไม่รับเราหรือว่าเริ่มมีกฎเพิ่มขึ้นทั้งที่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีหรอกตัวโรงพยาบาลนะคือไม่ได้มีอะไรมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าพี่ใหญ่ใจดีจะไม่ได้ใจดีอีกต่อไปแล้วประมาณนั้นเลย ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่า นี่คือช่องว่างที่น่าห่วงนะ เพราะพอคนเข้าถึงการรักษาไม่ได้พวกเขาก็เริ่มจะไปหาซื้อนั่นซื้อนี่เองและเขาก็พูดถึงบริบทของบ้านเขานะครับก็คือแถวบ้านตามชนบทอะไรแบบนี้ก็ยังจะใช้หมอแบบดั้งเดิมอยู่เลยซึ่งก็คงไม่ต้องลงรายละเอียดนะว่าเป็นมีหมอแบบไหนบ้างนะท่านผู้ชมก็สามารถไปหาดูเพิ่มเติมได้เลยครับว่าบ้านเขามีหมอแบบไหนนะบางทีไม่ใช่หมอปัจจุบันด้วยซ้ำนะไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งเขาบอกนะครับว่าคือพอบางคนไม่สะดวกที่จะไปทางฝั่งไทยแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า โดยรวมมันก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าแต่พอคนไม่มีทางเลือกก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นไป ขณะเดียวกันครับความเห็นต่อมาอีกครับบอกว่า โรงพยาบาลในไทยเคยช่วยชีวิตคนในครอบครัวผมไว้ตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ถ้าตามจากข่าวผมรู้สึกเหมือนเรากำลังผลักถูกผลักออกจากตรงนั้น แน่นอนว่าอาจจะมีบางคนมาบอกว่ามันเป็นความเคยชินที่คนที่อยู่ใกล้ทางฝั่งไทยก็ไปที่เมืองไทยบ่อยควรจะปรับตัวแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ปรับตัวง่ายอย่างนั้น อีกมุมนึงนะมันเป็นความรู้สึกเหมือนโดนผลักออกมามากกว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นคนนี้พยายามบรรยายให้เห็นถึงภาพนะครับความเคยชินไม่ใช่ว่ามันจะปรับง่ายๆหรือว่าจะไม่ไปทางฝั่งไทยคือมันโดนเหมือนรู้สึกว่าผลักออกมามากกว่าที่จะ ให้กลับมารักษาที่บ้านตัวเองแล้วก็เรียกมันว่าเป็นการปรับตัวอะไรแบบนั้น ต่อที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าการที่โรงพยาบาลในประเทศไทยช่วยเหลือเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาของเรา สำหรับผมมันไม่ใช่แค่การสร้างความประทับใจในระดับผู้คนทั่วๆไปนะแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไทยมองไปถึงเรื่องของการช่วยให้แรงงานข้ามชาติก็คือแรงงานทางฝั่งกัมพูชานี่แหละ ก็มีชีวิตที่แข็งแรงสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มาสะท้อนให้เห็นภาพของความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงไม่ใช่ว่ารับเข้าไปทำงานอย่างเดียวแต่ไม่ช่วยเรื่องของการรักษาเลย ความเห็นถัดมาอีกครับบอกว่า กัมพูชาเองก็มีโรงพยาบาลแต่ปัญหาก็คือการที่มันเข้าไม่ทั่วถึงนี่แหละ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในชนบทที่ลึกหรือว่าอยู่ใกล้ทางฝั่งไทย ผมนะคิดว่าของเรานะมันเจ๋งอยู่นะอันนี้ก็พูดชมบ้านตัวเองนะครับแต่มันเจ๋งตรงที่โรงพยาบาลเอกชน แต่นั่นนะคนทั่วไปไม่ได้เข้าไปใช้บริการหรอก โรงพยาบาลเอกชนในพนมเปญโอ้โหที่ผมไปเจอมานี่ดูหรูหรามากเลยแต่ราคาแพงจนแบบว่าคนทั่วไปก็เข้าไม่ถึง ส่วนทางฝั่งเวียดนามเนี่ย เวียดนามโรงพยาบาลของพวกเขาแทบจะไม่ได้มีระบบรับผู้ป่วยข้ามแดนเป็นจริงเป็นจังแบบไทยเลย ผมไม่เคยไปทางฝั่งเวียดนามนะแต่ดูเหมือนว่าพอไปทางฝั่งไทยพวกเขามีระบบแล้วก็ให้บริการทุกอย่างแทบจะเหมือนคนไทยอยู่แล้วต้องพูดอย่างนั้นเลยก็มีแต่ค่าใช้จ่ายที่อาจจะออกเพิ่มเติมเองซึ่งก็ไม่ได้ราคาสูงอะไรแต่อย่างใด ความเห็นต่อมาครับบอกว่า คือถ้าคุณทำงานในประเทศไทยนะ ประเทศไทยดีงามตั้งแต่มีระบบที่เรียกว่าสิทธิประกันสุขภาพสำหรับแรงงานต่างด้าวแล้วก็คือคนที่ไปทำงานในไทยก็จะมีสิทธิประกันสุขภาพของตนเองแม้แต่คนที่ไม่ได้อยู่ระบบประกันอะไรใดๆเลย ก็ยังได้รับการรักษาอยู่ แม้ว่าจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองแต่ดูแล้วค่ารักษาค่าใช้จ่ายที่ต้องออกนั้นบางทีถูกกว่าค่าแท็กซี่ในกรุงเทพซะอีกโอ้โหอันนี้ไม่รู้พี่แกแซวหรือเปล่านะฮะค่าแท็กซี่ในกรุงเทพมันแพงอะนะแต่ว่าเขาบอกว่าไปรักษาหรือว่าไปหาหมอที่ทางฝั่งไทยบางทีมันจ่ายถูกนะครับจ่ายราคาแบบยังไงก็ถูกกว่าค่าแท็กซี่ด้วยซ้ำอันนี้เรื่องจริงป่ะเนี่ย ค่าแท็กซี่ก็หลักร้อยเองนะอย่าว่าไปโรงพยาบาลในไทยแล้วถูกกว่านั้นอีกเหรอ ความเห็นต่อมาครับบอกว่า โรงพยาบาลทางฝั่งไทยไม่ได้เหมือนทางฝั่งเวียดนามหรือถ้าคุณมีกระตังไปที่ประเทศอื่นๆยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยจะไปทำไมไปที่ประเทศไทยนี่แหละ โรงพยาบาลไทยไม่มองแค่หนังสือเดินทางเขาไม่มองด้วยซ้ำนะ นั่นอาจจะเจาะจงไปถึงตัวหมอหรือแม้แต่พยาบาลเอง พวกเขาสามารถรักษาได้โดยที่ไม่ได้ไปดูย้ำคิดย้ำทำว่าเอ้าอันนี้เนี่ยคนจากเพื่อนบ้านนะอะไรแบบนั้นแต่มองว่าเป็นคนไข้เหมือนเหมือนกัน ผมเห็นหลายๆคนนะยังไม่เคยไปทางฝั่งไทยในเรื่องนี้แล้วก็ไปคิดว่าคือถ้าไปทางฝั่งไทยต้องมีค่ารักษาที่แพงแต่นั่นเป็นภาพจำของโรงพยาบาลเอกชนมากกว่าแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐในไทยในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะในเขตที่มีรอยต่ออย่างทางฝั่งอรัญญประเทศหรือแม้แต่ทางอีสานทางตอนใต้นะครับพูดถึงทางฝั่งศรีสะเกษสุรินทร์รวมไปถึงจังหวัดที่ใหญ่ขึ้นแถวๆนั้นครับเขาบอกว่า คือโรงพยาบาลรัฐของไทยเนี่ยเปิดรับคนไข้ ทางฝั่งบ้านเขานะครับ แล้วก็ให้การรักษาด้วยมาตรฐานเดียวกันกับคนไทยแบบที่ไม่มีมาตรฐานอื่นเลย มาตรฐานแบบคนไทยเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองเรื่องนี้ว่าสำหรับหลายๆคนหลายหมื่นชีวิตที่อยู่ใกล้กับพรมแดนไทย โดยเฉพาะคนที่อยู่ตามพื้นที่ชนบทอยู่ตามแนวชายแดน ความหวังก็คือแค่ไปที่เมืองไทยได้นั่นคือสิ่งที่ดีงามที่สุดละ ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า สถานการณ์ตอนนี้ทำให้เราเห็นว่าระบบของเรามันไม่ได้มีรากฐาน แล้วก็ทำให้รู้ว่าตัวเองเปราะบางแค่ไหนด้วย เนี่ยอย่างกรณีนี้ก็ยังเห็นว่าถ้าไทยไม่เปิดรับนะไม่เปิดแบบคล่องๆไปได้ง่ายไปมาสะดวก ชาวบ้านทางฝั่งเรานี่แหละคือไม่ได้มีทางเลือกอื่นเลย คนรายได้กลางๆในพนมเปญนี่อาจจะไม่เข้าใจแน่นอนว่าความเห็นในโซเชียลก็จะมีอีกมุมได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าพวกเขามีความสามารถที่ไปรักษาในเอกชนหรือแม้แต่ในเมืองใหญ่เนี่ยก็มีโรงพยาบาลดีๆอยู่แล้ว ผมเห็นบางคนนะบินไปที่เวียดนามสบายใจเลยบางทีบินไปกรุงเทพด้วยซ้ำ แต่ว่าลองนึกถึงคนที่อยู่ที่รัตนคีรีหรืออยู่ที่ไหนก็ได้ตามพื้นที่ชนบทตามเมืองเล็กๆอยู่ใกล้ทางฝั่งไทยบางคนไม่มีทั้งเงินไม่มีทางเลือกนะ แน่นอนเราจำเป็นต้องมีระบบที่มันเข้าถึงระดับตำบลให้ได้แล้วมีหมอประจำหรือไม่ก็เป็นหมอสมัยใหม่อันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นแพทย์นะฮะผมคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงอย่างนั้น มีระบบอ้างอิงคนไข้ไปที่ศูนย์กลางที่เป็นมาตรฐาน เนี่ยมันเหมือนกับว่า ก่อนหน้านั้นมันเหมือนเป็นการโยน ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านตลอดเวลาแล้วทีนี้พอไปที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แล้วก็เลยกลายเป็นว่ามันมาติดตรงนี้อย่างที่เห็นนี่แหละ ความคิดเห็นถัดมานะครับคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นครูนะซึ่งก็เล่านะครับว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือคนรุ่นใหม่ในบ้านเขาเนี่ยโรงเรียนของผมเอง คนรุ่นใหม่เนี่ยเติบโตมากับการคิดว่าถ้าเจ็บป่วยก็ไปที่ทางฝั่งไทยอย่างเดียวเลยไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลของรัฐจะไปหาหมอที่คลินิกเอกชนคลินิกเล็กๆน้อยๆของคลินิกหมอตามจังหวัดต่างๆของไทยก็แล้วแต่เลย โดยที่เหมือนกับว่า คนรุ่นใหม่ก็จำแบบนั้นกันแล้วว่าจะต้องไปทางฝั่งไทย ก็ผมเห็นคนที่จะคลอดลูกใช่ไหมล่ะบางคนในพื้นที่ชนบทนี่คือก็ไม่ได้มีเอกสารอะไรเลยแต่บ่อยครั้งก็เห็นว่าโรงพยาบาลไทยก็เคยช่วยหลายๆคนเอาไว้ ผมคิดว่าเราควรมีนโยบายที่มันรองรับได้ก่อนนะก่อนที่จะไปติดปัญหากับเขาแบบนี้ ความเห็นต่อมาครับพูดถึงกรณีของเวียดนามด้วยเช่นกันนะครับคนนี้บอกว่าในโซเชียลนะเห็นหลายๆคนนะช่วงแรกๆมาพูดกันว่าคือถ้าไม่มีไทยเนี่ยเราก็ยังมีเวียดนามแต่โอ้ยความเป็นจริง ผมจะไปเวียดนามยังไงก่อนคืออยู่คนละฟากกันเลย ในความเป็นจริงเวียดนามคือไม่มีนโยบายรับผู้ป่วยข้ามแดนแบบที่ไทยทำอันนี้ก็บอกว่า แบบที่ไทยทำเป๊ะๆนะครับคือเวียดนามยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น และระบบเรื่องของการใช้ภาษายุ่งยากไปอีกคนนี้ก็บอกในบริบทของการสื่อสารด้วยนะว่า คือถ้าคนไม่คุ้นเคยกับเวียดนามก็เข้าใจภาษายากด้วย ไทยน่ะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของภาษาที่คล้ายกันด้วยไม่ใช่ว่าจะไปเวียดนามแทนได้รวดเร็วทุกมุมทุกมิติอะไรขนาดนั้น เข้าใจว่าจะทำกันง่ายอย่างโรงพยาบาลชายแดนก็มีประสบการณ์กับ ผู้ป่วยจากทางฝั่งกัมพูชามาเนิ่นนานแล้วก็คือมีความคุ้นเคยต่อกันแต่เพื่อนบ้านอื่นๆเวียดนามหรือว่าลาว ยังไม่เข้าใกล้กับคำว่าเป็นระบบอย่างที่ไทยเป็นได้เหมือนกับว่าในโลกโซเชียลเนี่ยจะให้เราย้ายความหวังไปพึ่งใครก็ได้ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีความเห็นเข้ามาตอบกลับกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับอย่างอีกความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่ามันใช่เลยในโลกโซเชียลพอมีปัญหากับไทยบางคนก็มาคอมเมนต์ว่างั้นไปเวียดนามแทนสิไปเวียดนามแทนโอ้โหแต่เอาจริงๆเราอยู่กับไทยมันนานแค่ไหนแล้วย้อนกลับไปดูหน่อยไหมล่ะ นานแค่ไหนในแง่ของระบบสาธารณสุขจนกลายเป็นรากที่ถอนยากมากๆเวียดนามไม่ได้เปิดให้กับชาวกัมพูชาขนาดนั้นนะคุณคือเขาเอาคนประเทศเขาให้มันเพียงพอให้มันทันท่วงทีให้มันรวดเร็วได้นี่คือก็สุดยอดแล้ว แล้วรับเพื่อนบ้านไปอีกนี่คือโอ้โหล่าช้าไปกันใหญ่โรงพยาบาลเวียดนามถ้าคุณเคยไปจริงๆนะจะพบว่าคนเยอะมากคนเยอะแบบเยอะกว่าที่ทางฝั่งไทยตามจังหวัดเล็กๆของไทยด้วยซ้ำ และบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับกัมพูชาไม่มีโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ตามแนวชายแดนแบบที่ไทยทำนะแต่ว่าตามแนวชายแดนของไทยนี่เรียกว่ามีโรงพยาบาลรัฐที่ใหญ่พอที่แบบจะรองรับคนได้รองรับการข้ามแดนของผู้ป่วยจากอีกฝั่งได้ที่สำคัญคือเวียดนามประเด็นคือเรื่องของภาษาแหละคุณพูดถูกเลย คือภาษาจะคุยกับหมอนี่ไม่รู้จะคุยกันยังไงแล้วนะสำหรับผมนั่นในมุมมองของผม บางทีต้องใช้ภาษายวนเท่านั้นในการติดต่อแปลไม่ได้คือจบ จบเลย ต่างจากไทยที่อย่างน้อยๆมีพยาบาลในทางฝั่งชายแดนนะเขาฟังเขมรเข้าใจได้คือคุยเขมรได้เลยทั้งที่เราไปรักษากับเขาแต่เขาก็คุยเขมรได้เฉยเลย ที่พีคไปกว่านั้นก็คือหรือว่าในบางที่ในบางคลินิกที่จ่ายเงินเองสักหน่อยเนี่ยคือถึงขั้นมีล่ามฝึกแปลมาแบบมาช่วยด้วยอีกต่างหากกลายเป็นว่าคุยกับหมอก็คุยได้คล่องปื๊ดเลยเดียวเรื่องนี้มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับว่าบอกว่าบางทีพนักงานที่อยู่ในคลินิกของเขาเนี่ย หรือว่าแม้แต่กระทั่ง คนที่ช่วยแปลหรือว่าช่วยสื่อสารให้บางทีก็อาจจะเป็นคนบ้านเราเองนี่แหละอันนี้ก็พูดในมุมของการจ้างงานละมั้งนะฮะว่าก็มีคนกัมพูชาไปทำงานอยู่เยอะนะครับก็จะมีคนช่วยคุยให้ได้อะไรประมาณนั้น ความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่าระบบของไทยต่างจากเวียดนามตรงที่ให้ความสำคัญกับชีวิตของผู้คนคนก่อน มาก่อนเอกสารด้วยซ้ำนะบางทีเอกสารว่ากันทีหลังด้วยซ้ำนะมีอะไรว่ากันทีหลังด้วยซ้ำดูอาการของคนก่อนเขารักษาก่อนแล้วค่อยว่ากันแต่เวียดนามเท่าที่ผมเห็นนะ เวียดนามเน้นเอกสารก่อนถึงจะรักษาคือมีเอกสารหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอย่างในครอบครัวของผมเองพ่อผมเคยหมดสติกลางถนนแถวด่านช่องจอมตอนไปที่เมืองไทยนี่แหละ คือก็มีอาการป่วยนะ ก็เลยกลายเป็นว่าโทรหาตำรวจทางฝั่งไทยเขาก็โทรเรียกรถพยาบาล รถโรงพยาบาลนี่มาเลย คือไม่ถงไม่ถามสักคำเลยว่าเอาคุณคนไทยหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบนี้คือไม่มีถามอะไรแบบนี้เลยคือเห็นว่าป่วยก็ รับไปเลยคือจะมีระบบฉุกเฉินแบบมีรถมารับแบบเป็นจริงเป็นจังตอนแรกผมกังวลนะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงหรือเปล่าเนี่ยคือถึงขั้นมีรถมารับเลยเหรอ อีกกรณีคือผมเคยเห็นญาติของผมตอนไปที่เวียดนามตอนเจ็บป่วยระหว่างอยู่ที่เวียดนามเลยคือเขาถามหาเอกสารผ่านแดนเฉยเลยนะคือถ้าไม่มีก็ กลับไปรอที่ชายแดนก่อนแล้วกันรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมันต่างกันมากเลยในเรื่องบริบทตรงนี้เรื่องราวในวันนี้เองนะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างด้วยนะครับถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดใส่สบายๆอยู่นะอากาศร้อนก็ไม่อึดอัดนะครับก็อยู่ที่มุมซ้ายล่างครับจากผู้เชี่ยวชาญด้านเสื้อยืดในประเทศไทยโดยเฉพาะวันนี้สวัสดีครับ